ใครจะไปคิดว่าไอเด็กบ้าๆสองคนที่มันตัดสินใจขึ้นผาตัดแค่รถคันเดียวเนี่ยมันจะโชคดีได้เจอกับพี่ทูพี่ที่ขึ้นตามไปช่วยเราและหลังจากนั้นมิตรภาพมันก็เกิดเราชวนกันเพื่อที่จะไปกางเต็นท์นอนแล้วก็ทำความรู้จักเพิ่มเติมกันที่ผาคอยเธอ
ที่เราเตรียมเสบียงเรียบร้อยแล้วเราก็ขับเข้ามานะคะที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะคะตอนนี้นึกชื่อออกแล้วที่เราจะมาก็คือผาคอยเธอนะคะ
คอยเธอ
จะมาคอยเธอที่นี่กัน
ชิบหายแล้วไม่มีตังค์
เรามี อย่าค่ะมาผิดค่ะ <laughs> ผาคอยเธอนะคะไม่ได้ขึ้นทางอุทยาน
ไม่เป็นไรครับ
เขาค้อนะคะ
ไปทางพระตำหนัก
มันต้องไปทางพระตำหนักเดี๋ยวเราจะกลับไปใหม่ ระยะทางนะคะจากทางเข้ามาถึงตรงข้างในเนอะน่าจะประมาณ7 กิโลเมตรเนอะ
ไกลเลย
แต่ว่าที่เนี่ยสัญญาณก็มีแล้วก็สามารถตั้ง Google Map มาได้เราก็เหลืออีกประมาณ600 เมตรนะคะ ก็จะเข้าไปถึงข้างในแล้ว อากาศเย็นเลยว่าฝนตกลมดีมาก วิวสองข้างทางนะคะเป็นป่า แบบ ป่าแบบต้นไม้สูงๆ
ใช่เลย
ทางดีเลยค่ะแบบรถธรรมดารถเก๋งมาได้เลยเป็นลาดยางตลอด คนนี่คือวิว
จัด
โอ้มุมนี้สวยมาก
นี่นะครับทุกคนวันนี้เราได้อาบน้ำหมดละเพราะเรามาในเขตอุทยาน เดี๋ยวจะมีพี่ทูนะครับเราจะตามมาแล้วเขาไปเตรียมอุปกรณ์มานี่ครับแล้วพี่ทูก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมนี่ต้องส่องไฟนิดนึงเพราะมองไม่เห็น <laughs> แล้วก็มีพี่คนหนึ่งมาด้วยครับผมแล้วเป็นเพื่อนของพี่ทู เราไม่เหงานะครับทริปนี้
นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า กำลังเดินไปหาวิวสวยๆอยู่นะครับ
เราตื่นเช้าแล้วก็เจอหมอกมากมายที่มาทักทายเนี่ยนะที่เขาเรียกว่ารางวัลของคนตื่นเช้า จริงๆแล้วเมื่อคืนเราก็ได้นั่งคุยเรื่องราวมากมายที่ผ่านมาได้แลกเปลี่ยนความคิด ของคนที่อยู่คนละจังหวัดคนละนิสัย แต่ว่ามาเจอกันได้ก็เพราะว่าความชอบที่เหมือนกัน
โหตอนนี้เหมือนกำลังขับรถทะลุมิติเข้าไปในม่านหมอก โคตรดี ใครจะคิดว่าการมาช่วงมรสุมมันจะดีขนาดนี้
ที่นี่คงเป็นหนึ่งทริปที่น่าประทับใจของเราอีกทริปหนึ่ง สุดท้ายมีพบก็ต้องมีจาก ถึงเวลาที่คงต้องแยกย้าย ออกเดินทางไปในวิถีชีวิตของตัวเอง แล้วคงได้กลับมาสนุกกันอีกครั้งในทริปต่อไป เราไม่ได้ถ่ายอะไรมากมาย เพราะคงจะจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
หวังว่าภาพสวยๆเหล่านี้ที่ถ่ายมาจะทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความสวยงามของธรรมชาติและผู้คนที่นี่เหมือนที่เราสัมผัสได้ นะคะ
นี่นะครับทุกคน เราก็เพิ่งรู้นะครับว่าพี่ทูแล้วที่มากับเราอ่ะเป็นเจ้าของที่นี่ครับผม นี่เองครับพี่ทูครับ <laughs> แล้วคือตอนเราขับกันมาคือเราก็ดูแล้วแหละว่าตอนนี้สวยมากเลย โอ้โหบ้านเราบรรยากาศดีครับ แล้วเป็นไงพี่โดนเมื่อกี้แล้วคิดว่าซ่อมหนักไหมครับ
ก็เอาเรื่องอยู่
<laughs> เรามาจากพี่ก๊อฟหมดเลยครับเป็นภาพวิวโดรน production แบบคือ นึกว่าขับเฮลิคอปเตอร์มาก่อน ครับทุกคนเราก็ถึงที่บ้านของพี่ทูแล้วก็ฝนตกเลยครับ ชื่อร้านกาแฟมีตังนะครับผม ตื่นเลยพี่เป็นช็อตอย่างเงี้ย หอมมากเลยแล้วอร่อย เยี่ยมมากครับ
นี่นะคะทุกคนนี่เลยเป็นรีสอร์ทของพี่ทูนะคะพี่ที่มากับเราในทริปนี้เนอะที่มาช่วยเหลือเรา
ใช่เลย
สวยมากทุกคนถ้าใครมาเขาค้อนะคะอยากให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนอะ ชื่อว่า The Tube เขาค้อนะคะก็คือจะมี2โซนนี่โซนข้างล่างจะเป็น ลักษณะคล้ายๆท่อนี้
แบบเป็นห้องแอร์
เป็นห้องแอร์แล้วก็มีแบบ สาวกกระโจมเด้อ
เป็นกระโจมดูดีมาก
เป็นโดมอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปเก๋ๆได้เลย
ข้างในอย่างเงี้ย ใช่แล้วแบบตอนเนี้ยนิดนึงมันบรรยากาศฝนมันตกไง แต่ว่าแบบ บรรยากาศดีมากเย็นแล้วเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะฝนตกเสร็จอ่ะหมอกมาคือแบบตื่นมาแล้วหมอกปะทะหน้าแน่นอนไม่สวยนี่นะคะวิวหน้าที่พักแถวๆที่พักเนอะตรงนู้นเลยร้านกาแฟมีตังที่เรากินกันเมื่อกี้แล้วตรงนั้นก็ติดถนนใหญ่เลยเขาค้อ
อืม อืม
โอกาสหน้าเราก็จะมาขึ้นผาตัดอีกเราก็จะเอา เต็นท์หลังคาลงแล้วก็มานอนที่นี่แทนงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกันแล้ว บ๊ายบายค่ะพี่ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะ โอเค ถึงเวลาต้องกลับแล้ว เฮ้ยใจหาย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็คงต้อง จบทริปนี้กันไปแบบ อิ่มเอมใจ
ที่สวยที่สุด
กับถนนที่สวยที่สุด คือแบบทริปจบแต่ว่าสิ่งที่ไม่จบคือแบบมิตรภาพที่ได้กลับมา คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปชิวๆแหละ อ่ะ ฝากซะหน่อย
ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ดูแบบเหนื่อยๆนะ
เหนื่อย
ไปแล้ว ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย